เพื่อไม่ให้พลาดองค์ความรู้ในงานทางรวมทั้งข่าวสารและกิจกรรมที่เป็นประโยชน์ของกองฝึกอบรมกรมทางหลวง อย่าลืมไปกดไลค์กดแชร์และ Subscribe ในช่องทาง Facebook YouTube X TikTok และเว็บไซต์กองฝึกอบรม
ก่อนจะขึ้นทำงานนะคะ เราก็จะต้องใส่ชุดให้พร้อมทำงานแบบนี้นะคะ อันนี้ใส่หมวกแล้วใส่เข็มใส่ harness แล้วแล้วก็มี lanyard แล้ว แต่ตามหลักความเป็นต้องเช็คใช่ไหมคะว่าไอตัวเชือกเนี่ยมันมีรอยขาดไหมหรือมีรอยที่คนก่อนหน้าเอาไปใช้เนี่ยทำเลื่อยเกี่ยวมันมาไหมเพราะว่ามันเป็นความปลอดภัยของเรานะคะ ทีนี้เราต้องไป test ก่อนว่าไอเงื่อนเชือกที่เราผูกไว้เนี่ยมันจับกับตัวเชือกไหมโอเคก่อนขึ้นอันดับแรกถ้าพี่จะใช้ตรวจเช็คก่อนว่าอุปกรณ์มีการชำรุดเสียหายไหมไม่ใช่ว่าแบบเขาผูกมาให้เรียบร้อยแล้วโซโล่จัดเลยขึ้นเลยใช่ไหมมันก็ไม่ได้นะก็ต้องดูเรื่องความปลอดภัย พอเราตรวจเช็คอุปกรณ์ พี พี อี เรียบร้อยแล้ว อันดับที่สองเราก็จะต้องมีการตรวจเช็คกระเช้าด้วยนะจะตัดลำใหญ่ลำนี้ออกนะเอากิ่งหักค้างที่อยู่บนเรือนยอดออก แล้วก็เอาเอาตอแห้งต่างๆ ที่อยู่บนเรือนยอดออกนะตามหลักการแล้วเวลาน้องบอสเขาขึ้นไปตัดเนี่ยเขาจะส่งสัญญาณทุกครั้งก่อนที่เขาจะลงเลื่อยเมื่อไหร่ที่คนข้างล่างยังไม่ตอบกลับขึ้นมาคนข้างบนห้ามตัดเพราะเราไม่รู้ว่าข้างล่างมันมีอะไรอยู่บ้างนะการที่เขาไม่ตอบเนี่ยก็แสดงว่าเขากำลังเคลียร์อะไรบางอย่างอยู่นะเพราะฉะนั้นก็ต้องส่งสัญญาณกลับขึ้นไปนิดนึงนะว่าพร้อมแล้วเราเคลียร์พื้นที่ให้เขาเรียบร้อยนะคะเป้าหมายเรานะเราจะตบทรงพุ่มฝั่งนี้เข้าด้วยนะคะฝั่งนี้มันไม่สมดุลเนาะฝั่งนี้มันยาวเราจะเอาเข้าด้วยหน่อยนึงแล้วก็กิ่งแห้งต่างๆกระฝากพยายามเคลียร์กิ่งหักค้างก่อนเพราะมันเป็นกิ่งที่ร่วงได้ง่ายที่สุดนะคะ
เฮ้ยบอกก่อนดิ
อันนี้ก่อนทำบอกเคลียร์ก่อนนะถ้าจะมีอะไรร่วงหล่นลงมาที่ข้างล่าง
ตะโกนก่อน เคลียร์เคลียร์
โอเค
จะตัดก็ตัดเลย
ที่ต้องบอกเพราะเห็นไหมคะมันจะมีเศษต่างๆร่วงลงมาเนาะอันตราย ใช่
กิ่งมันหัก
กิ่งหักโยนลงมาเลย
เฮ้ยตะโกนด้วยไอ้กายเกียร์โกนดิ
เคลียร์เคลียร์
แต่ถ้าเหมือนแบบเป็นต้นสูงๆมากๆนะเวลาน้องๆเขาขึ้นต้นที่มันสูงๆแบบสามสิบเมตรอะไรเงี้ยก็จะต้องใช้วอลในการสื่อสารของคนข้างบนกับข้างล่างนะคะปกติถ้าเป็นพื้นที่ที่เครนถึงก็จะใช้เครนช่วยยกคนขึ้นไปตั้งแล้วเขาก็จะไปเซ็ตระบบของเขาข้างบนแล้วก็เครนจะทำหน้าที่ในการยกกิ่งออกถ้าสังเกตตัวกิ่งที่พี่เขาตัดค่อนข้างจะตรงตำแหน่งนะคะตอนนี้พี่เขาใช้เลื่อยไฟฟ้านะคะ
เออเคลียร์
ถ้าจะสังเกตดูนะคะว่ากิ่งที่พี่เขากำลังตัดอยู่เนี่ยตัดแล้วกิ่งฉีกนะตัดตัดตำแหน่งเดียวแล้วก็ฉีกยาวลงมานะคะทีนี้พอฉีกยาวเนี่ยกิ่งก็เลยผุแล้วก็แห้ง นี่ก็เป็นเหตุผลว่าทำไมต้องใส่หมวกแล้วก็ยืนปกติเวลาทำงานนะคะเราจะกั้นกลวยใครที่ไม่มีหมวกหรือไม่มีอุปกรณ์ พี พี อี หรือไม่ได้เกี่ยวข้องในการทำงานอยู่นอกกลวยในกรณีที่เราตัดเหลือตอเอาไว้เนี่ยมันจะเกิดสามเคสเคสแรกก็คือเกิดเป็นกิ่งกระโดงเคสที่สองก็คือผุเคสที่สามมันจะผุครึ่งหนึ่งแล้วก็หุ้มไปครึ่งหนึ่งแต่ถ้าเราเจอตอผุที่มีเนื้อเยื่อบางส่วนมาหุ้มแล้วให้เราตัดเสมอรอยหุ้มเลยถึงแม้ว่ามันจะไม่ใช่ตำแหน่งคอกิ่งก็ตาม เป๊ะนะคะตำแหน่งเป๊ะมากนะคะ ถ้าสังเกตดูนะคะรอยแผลเมื่อกี้รอยตอผุที่เราตัดเหลือไว้ตัดไม่ถูกตำแหน่งถ้าสังเกตดูตรงเนื้อเยื่อไปตรงนั้นนะคะจะเห็นว่ามันเริ่มผุแล้วจริงๆกิ่งต้นนี้ค่อนข้างจะอันตรายนะคะเนื่องจากว่าบริเวณตรงนี้เนี่ยมีการใช้ประโยชน์พื้นที่ค่อนข้างบ่อยนะคะแล้วก็มีทั้งกิ่งแห้งหักค้างกิ่งแห้งบนเรือนยอดแล้วก็กิ่งบางส่วนที่พุ่งไปทางหลังคานะคะที่มีน้ำหนักค่อนข้างเยอะนะวัตถุประสงค์ของเราวันนี้คือเราจะตัดตรงนี้นะ เราจะเอาลำนี้ออกนะ เพราะฉะนั้นพวกกิ่งย่อยๆที่อยู่ตรงลำอะค่ะเราก็เลือกเหลาอะไรเหลาออกได้เลย ถ้าเกิดว่าเป็นเลื่อยมือค่ะรอยตัดจะค่อนข้างเรียบกว่าเลื่อยยนต์ทีนี้เลื่อยยนต์ก็เหมือนกันถ้าเกิดว่ามันไม่คมอย่างเงี้ยค่ะการเป็นเสี้ยนก็ค่อนข้างเยอะเหมือนกันเพราะฉะนั้นอุปกรณ์ที่เราใช้ในการตัดเนี่ยต้องคมอยู่เสมอปกติมันจะมีทีมที่เข้าไปประเมินต้นไม้ก่อนแล้วจะวิเคราะห์มาเลยว่าต้นไม้ต้นนี้เสี่ยงระดับไหนเสี่ยงระดับสูงที่สุดจะต้องดำเนินการทันทีถูกประเมินมาแล้วว่าต้นนี้เสี่ยงสูงสุดต้องดำเนินการทันทีเสี่ยงสูงดำเนินการภายในหนึ่งเดือน เสี่ยงปานกลางดำเนินการภายใน สามถึงห้า เดือนเสี่ยงต่ำดำเนินการภายใน หกถึงสิบสอง เดือนลักษณะการตัดคือบากเป็นสามเหลี่ยม อ่าแล้วเดี๋ยวเราจะไปตัดด้านหลัง
เคลียร์ก่อนดิ เคลียร์
โอเค อันนี้เป็นการจับเลื่อยอีกด้านหนึ่งเนาะเพื่อให้ตัดสะดวกมากยิ่งขึ้นนะคะและนี่น้องบอสกำลังบังคับทิศทางให้มันหลบไปทางที่ไม่โดนกระเช้านะคะ การบากตรงนี้หน้าแผลไปทางไหนมันจะเป็นการบังคับทิศทางให้หักไปทางนั้นถ้าเราตัดหน้าแผลเบี้ยว ตำแหน่งการหักตำแหน่งการล้มก็จะเบี้ยวตามไปด้วย ถ้าแบบเหมือนลักษณะอย่างนี้ที่มันดูสุ่มเสี่ยงว่ามันจะหักมาโดนเราอะค่ะโดยปกติเวลาตัดหลังเนี่ยอย่าเพิ่งตัดขาด ให้เก็บเลื่อยก่อนขยับกระเช้าก่อนแล้วค่อยผลัก ขั้นตอนสุดท้ายแล้วนะคะ คือตัดชิดคอกิ่งนะ จริงๆ ถ้าเกิดว่าเป็นกิ่งที่มันยาวๆมากๆค่ะ ไอ้ปลายๆที่เราทอนมาอาจจะไม่ต้องบากท้องก็ได้นะคะ อันนี้พูดตามความรวดเร็วของการทำงานจริงนะ เพราะว่าถ้าฉีกยังไงเนี่ย ถ้าเรามั่นใจว่ามันไม่ถึงตัวลำต้นอยู่แล้วเนี่ยค่ะ มันก็ตัดทีเดียวได้เนาะ แต่พอมันเริ่มเข้าใกล้ลำต้นมากๆแล้ว อันนี้ต้องยังไงก็ต้องบาก เพราะมันถึงแน่นอนด้วยน้ำหนักกิ่งที่มันเยอะเนาะ นี่ตำแหน่งเป๊ะนะคะ ตำแหน่งเป๊ะมาก อันนี้คือตำแหน่งที่ถูกต้องนะคะ ถือว่าวางเลื่อยได้ดีนะคะ ปกติส่วนใหญ่คนเราที่ตัดแล้วมันตำแหน่งไม่ถูกต้องเกิดจากการวางเลื่อย คือพอวางผิดแล้วแนวมันก็จะผิดไปเลย อย่างที่บอกว่าเราไม่ต้องรีบตัด เราวางเลื่อยให้มันถูกตำแหน่งก่อนแล้วก็ค่อยตัดนะ อันนี้ก็คือเป๊ะมากนะคะ ตรงตำแหน่งถูกต้องร้อยเปอร์เซ็นต์ตบมือให้หน่อยได้ไหมคะ พวกต้นตายอะค่ะ บางทีแบบ คือถ้ามันเพิ่งตายใหม่ๆเนี่ย ฟังแนะนำว่าถ้าเรารู้ว่าตายอะอยากให้ไปทำเลย เพราะว่าถ้าพี่ปล่อยทิ้งไว้อะค่ะทำให้แบบกิ่งด้านบนมันเริ่มแห้งมากขึ้น คนที่อันตรายคือคนที่ขึ้นไปตัด เพราะเราบางทีเราปล่อยทิ้งจนเราลืมว่ามันผุยืนต้นตายไประยะเวลานานเท่าไหร่แล้ว แล้วปลวกไปกินหรือยัง หรือกิ่งที่พี่คนตัดจะขึ้นไปยืนเนี่ย มันจะหักลงมาไหม หรือกิ่งที่แห้งอยู่ด้วยจะหล่นใส่หัวเขาไหม อันเนี้ยมันจะต้องระมัดระวังหรือว่าบางต้นที่มันผุมากๆค่ะ ทีมงานแทบจะแบบต้องขึ้นจากต้นอื่นอ่ะ หมายถึงว่าโยงเชือกจากต้นอื่น แล้วเหวี่ยงตัวเองไปเกาะกับต้นนั้น เพื่อที่เวลาต้นนั้นอุบัติเหตุล้ม ตัวเขาจะเหวี่ยงกลับไปที่อีกต้นหนึ่ง หรือใช้เครนในการช่วยยึดอย่างเงี้ยค่ะ อ่า มันก็จะค่อนข้างอันตราย ถ้าเป็นไปได้ถ้าเรารู้แล้วว่าต้นนี้ยืนต้นตายแน่ๆ ตัดออกตั้งแต่ที่แบบมันเพิ่งเริ่มตายเลย อันนี้ก็จะเพิ่มความปลอดภัยให้คนทำงานมากยิ่งขึ้น
เพื่อไม่ให้พลาดองค์ความรู้ในงานทางรวมทั้งข่าวสารและกิจกรรมที่เป็นประโยชน์ของกองฝึกอบรมกรมทางหลวง อย่าลืมไปกดไลค์กดแชร์และ Subscribe ในช่องทาง Facebook YouTube X TikTok และเว็บไซต์กองฝึกอบรม